สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี แฟนเพจเดียวพิมลราชทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมนำพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นพระพิมพ์หมวดยุคกลางยอดนิยมนะฮะอันดับต้นๆคือ top five เลยหนึ่งในห้าเลยนะฮะ เป็นพิมพ์ว่าวจุฬาหลังตุ่มนะฮะหรือจุฬาหลังเลขหนึ่งนะฮะน่าศึกษาครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมกันเลยจ้า
วันนี้นะครับผมนำพระปิดตาหลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนำให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนำพระพิมพ์หมวดยุคกลางนะฮะกดพิมพ์ขึ้นในราวๆปีพศสองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ พระพิมพ์นี้มีชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์ว่าวจุฬาหลังตุ่มนะฮะเป็นพระที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของพระพิมพ์หมวดยุคกลางนะครับ เบื้องต้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆพยายามจดจำในเรื่องของพิมพ์ทรงรายละเอียดด้านหน้าองค์พระและพิมพ์ทรงรายละเอียดด้านหลังองค์พระนะครับยกตัวอย่างเช่นการวางแขนการวางขาตามภาพที่ผมขึ้นไว้นะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องจดจำให้ได้ก่อนนะครับเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดพิมพ์ทรงพระด้านหน้ากันนะครับจุดแรกที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆพยายามจดจำนะครับก็คือในเรื่องของการวางขาขององค์พระนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับองค์พระนะครับนั่งในท่าขัดสมาธิแนวราบนะครับขาขวาทับขาซ้ายนะครับบริเวณที่ผมใช้ขีดไว้ตรงนี้นะครับจะเป็นช่วงขาขวานะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าแข้งนะฮะจะตรงเลยนะฮะแล้วจะมีลักษณะกระดกเล็กน้อยช่วงปลายเท้านะครับ แล้วเรามาดูในเรื่องของขาซ้ายกันนะครับบริเวณที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าช่วงขาขององค์พระนะฮะจะมีลักษณะเอียงเล็กน้อยนะฮะในแนว สี่สิบห้า องศานะครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะ จะลากตรงนะฮะเป็นเส้นตรงเลยนะครับขาซ้ายนะครับและขาขวาจะต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับเพราะว่าพระทุกองค์ออกมาจากบล็อกเดียวกันนะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องจดจำให้ได้นะครับต่อมานะครับเรามาสังเกตในเรื่องของการวางแขนขององค์พระกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับตามภาพที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้นะฮะ องค์พระนะฮะแขนขวาและแขนซ้ายนะฮะ มือขวาและมือซ้ายจะปิดบริเวณใบหน้านะครับแต่ตำแหน่งที่ผมวงไว้ตรงนี้นะฮะจะเป็นบริเวณแขนขวานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับว่าช่วงตำแหน่งแขนขวาขององค์พระนะฮะจะมีความนูนเด่นนะฮะและมีความชัดกว่าแขนฝั่งซ้ายนะครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะฮะ จะเป็นบริเวณ ร่องแขนขวาด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยจะดูมีมิติกว่าฝั่งซ้ายนะครับ จุดนี้นะฮะเป็นจุดที่สำคัญนะฮะเพื่อนๆสามารถจดจำนะฮะและเป็นจุดสังเกตนะครับในพระพิมพ์นี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาสังเกตในเรื่องของรายละเอียดด้านข้างองค์พระนะครับพระปิดตาของหลวงพ่อทองสุขนะครับเป็นการประกบพิมพ์นะฮะด้วยแม่พิมพ์ตัวผู้และแม่พิมพ์ตัวเมียนะฮะหลังจากนั้นนะครับช่างจะมีการเก็บชิ้นงานด้านข้างโดยการปาดตะเข็บนะครับซึ่งด้านข้างองค์พระแต่ละองค์นะฮะอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับเนื่องจากบางองค์นะฮะมีการปาดเก็บงานตะเข็บนะฮะบางองค์ไม่ได้เก็บตะเข็บนะฮะซึ่งเราต้องจดจำในเรื่องของลักษณะความเป็นธรรมชาติด้านข้างนะฮะผมขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถจดจำตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของรายละเอียดพิมพ์ทรงพระด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับผมขึ้นภาพให้เพื่อนๆศึกษานะครับจะเป็นพระสององค์นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาดูในเรื่องของพระองค์ที่เลี่ยมทองนะฮะ องค์ที่เลี่ยมทองเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีตุ่มนะฮะเนี่ยจึงเป็นที่มาที่นักเล่นนักสะสมนะครับเรียกพระพิมพ์นี้ว่าจุฬาหลังตุ่มนะฮะเพราะด้านหลังเนี่ยจะมีตุ่มนะฮะแล้วถ้าเราสังเกตด้านหลังดีๆนะฮะเชฟองค์พระนะฮะจะมีความเสมอกันนะฮะซึ่งตรงเนี้ยคล้ายๆกับว่าวจุฬานะฮะ แล้วเรามาดูอีกองค์หนึ่งที่ไม่ได้เลี่ยมนะฮะ องค์นี้นะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับเป็นพระที่สวยเดิมนะฮะแต่การเก็บรักษาของเขานะฮะ เก็บโดยการวางพระหงายนะฮะตุ่มอาจจะลดเลือนจางหายไปนะฮะแต่เราก็สามารถพิจารณาพระแท้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะบริเวณที่ผมขีดไว้นะฮะตรงนี้นะฮะเหมือนเป็นเชฟองค์พระด้านข้างนะฮะเราจะเห็นนะฮะว่าช่วงแขนขององค์พระนะฮะจะมีลักษณะกลางและตั้งฉากนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะเป็นจุดตายจ่ายตังค์นะครับที่ส่วนตัวผมนะฮะใช้เป็นหลักการในการเลือกเช่าหาพระพิมพ์นี้นะครับบริเวณที่ผมขีดไว้ตรงนี้นะฮะสังเกตและจดจำไว้เลยนะฮะในเรื่องของการกางแขนด้านหลังองค์พระนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาร่วมศึกษาคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆมีพระพิมพ์นี้นะฮะในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับผมยินดีรับเช่าสตาร์เริ่มต้นในที่ เก้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ
ขอบพระคุณครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมรับชมวิดีโอนี้นะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเดียวพิมลราช เอฟ ซี และกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย